สวัสดีชาวสองล้อทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผมนัทเจอร์นี่ในช่อง THAIMEN Rider ซึ่งคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นตอนพิเศษที่เราจะนำความรู้มาฝากกันนะครับ โดยตอนนี้ผมอยู่ที่ twenty-nine Tires Two Power นะครับกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องยางของเรา
ครับ
สวัสดีครับเจ twenty-nine Tire นะครับ
สวัสดีครับ ครับผม ผมเจ ร้าน ยี่สิบเก้า Tire นะครับ เป็นพนักงานขายประจำอยู่ ยี่สิบเก้า Tire นะครับ ในวันนี้แล้วก็เอ่อได้รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ จากรายการ THAIMEN Rider เนาะ มาเปลี่ยนยางที่นี่นะครับ
ครับ
ก็ยินทางเรายินดีที่จะให้ความรู้เพิ่มเติมได้เต็มที่เลยครับ
สิ่งที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของยางที่คนขี่มอไซค์ไม่รู้ไม่ได้แหมฟังอย่างนี้แล้วน่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับ และเราก็มีผู้เชี่ยวชาญมาให้คำตอบกับเราในวันนี้ ดังนั้นผมจะรวบรวมข้อมูลเนี่ยต่างๆ ที่ผมคิดว่ามันจำเป็นสำหรับทุกๆคนนะครับมาฝากกัน เรื่องที่เราควรรู้เรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องของสภาพยางนะครับ ว่ามันเสื่อมสภาพแล้วหรือเปล่า ถ้าเราจะดูเรื่องยางเนี่ยเราดูยังไงได้บ้างครับว่ามันเสื่อมไหม
ได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้เรามีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะครับสำหรับยางที่หมดสภาพแล้วเราดูยังไงว่ามันจะหมดสภาพอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย
อืม อืม
อันนี้จะเป็นยางมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านการใช้งานมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ
อืมโอ้โหดู
อ่าถ้าเห็น
หายไปเยอะเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับเราถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยอ่าจะเห็นได้เลยว่ายางตัวนี้มันยังมีร่องหน้ายางที่เห็นได้ชัดอยู่
คือเรายังเห็นเป็นร่องอ่า
อ่า ใช่ครับยังเห็นเป็นร่องยังเห็นได้ชัดอยู่
ขอบยางโดยเฉพาะขอบยางแต่ด้านหน้านี่
ใช่ตรง ใช่ <chuckles> ก็คืออันนี้จะเป็นลักษณะของการใช้งานแบบทั่วไปก็คือเป็นการสึกหรอแบบปกตินี่แหละครับที่เป็นคนใช้งานบนถนนทั่วไป
<laughs> อ่า ครับ
นะครับ
คือไม่ได้ไปเทอะไรมากส่วนใหญ่ก็จะวิ่งทางเรียบทางตรงเป็นหลักอะเนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็เอ่อเราจะมาดูได้ไงว่ามันสึกหรอยังไงเริ่มต้นดูง่ายๆเลยครับเราดูที่อ่าดอกยางถ้าเกิดดอกยางโล้นหมดแล้ว
อ่า อืม ดอกยาง อืม
อันนี้ก็คือถือว่าควรเปลี่ยน
จากยางมีดอกกลายเป็นยางสลิคอะไรอย่างนี้
<chuckles> ประมาณนั้นครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่ายางถึงสะพานยางแล้วสะพานยางเราดูยังไงเราสังเกตในร่องนะครับเขาจะมีอ่าเนื้อยางนูนๆอยู่นะครับเป็นแบบเล็กๆตรงนี้เขาเรียกว่าสะพานยางนะครับถ้าเกิดเนื้อยางเนี่ยสึกหรอลดลงไปจนถึงสะพานยางแล้วเนี่ยก็ถือว่าควรเปลี่ยนได้แล้วเช่นกัน
<laughs> อ่า อืม อ่า อ่า
นะครับ
ซึ่งอันนี้นะครับผมบอกเลยว่ามือใหม่อย่างตอนที่ผมเคยขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าสะพานยางมันคือตรงไหน <laughs> ช่างก็บอกเนี่ยไปดูเวลาดูนะดูตรงสะพานยางอันไหนคือสะพานยางวะ
ครับ
ผมก็งงนะจนแบบอ๋อดูไปดูมาอ๋อมาดูตรงร่องแล้วมันจะมีแบบมันก็เหมือนสะพานอะเวลามันขึ้นมาบนเนินอะ
ใช่
แล้วก็มาลงไปข้างล่างถ้าอันนั้นอะมันยังลึกอยู่
ใช่
อันนั้นคือโอเคแต่ถ้าอันนั้นเนี่ยมันมาชนขอบแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
คือไม่ได้แล้วเนาะ
ก็ควรเปลี่ยนแล้วเพื่อความปลอดภัย
ก็ควร ใช่นะครับควรเปลี่ยน
ใช่ครับ แล้วก็
อ่ะทีนี้ยังไงอีกครับ
มันจะมีอีกแบบหนึ่งในกรณีที่แบบว่าอ่าเป็นลูกค้าที่เขาไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ
คือจอดสายจอด
สายจอดใช่ครับดอกยางเต็มเลยแต่ก็คือ
<laughs> อืม
เราไม่รู้ว่าเฮ้ยมันควรเปลี่ยนหรือยังเราจอดมาเดือนหนึ่งและสองเดือนแล้วเราจะเช็คดูว่ายางมันยังใช้ได้อยู่ไหมอ่ะ
อืม อ่า อืม
เบื้องต้นเราจะมาดูกันเลยที่ว่าอ่าเนื้อยางเป็นแบบไหน
เนื้อยางนะครับ
ถ้าจอดนานเนี่ยสิ่งแรกที่เราควรดูเลยสัมผัสยางก่อนเลยครับถ้าเกิดเราเอาเล็บจิกลงไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันแข็งมากแข็งกระด้างมากนี่คือ
อ่า จึ๊บ
อ่าเป็นยางที่ตายแล้ว
อันนี้นี่ไม่ลง
ใช่ครับ
จิกไม่ลง แข็งมากๆตายด้านเลยครับ
คือ ใช่คือ
อันนี้เขาเรียกว่าตายด้านเลย
อ่ะเราจะมี เราจะมียางอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นยางใหม่เลยอ่ะอันนี้คือยางใหม่นะครับ
อ่า อืม
เราลองสัมผัสดูจะมีความต่าง
อืมโอ้โห นิ่ม นี่จิกทีเป็นรอยขึ้นนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้จิกแล้วแบบไม่ลงอ่ะบอกเลย
ใช่ คือถ้าเราอยากรู้ว่ายางตัวไหนนิ่มไม่นิ่มเนี่ยเราเอาเล็บจิกได้เลยคือเป็นการเขาเรียกว่าดูยางแบบ
อ่า ทดสอบนะ
อ่าทดสอบพื้นฐานเลยก็ว่าได้ที่แบบเราไม่ต้องไปคำนึงอะไรเลยเอาเล็บจิกดูอ่ะเนี่ยแหละนิ่มใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดยางมันรู้สึกมันแข็งแล้วเนี่ยมันแข็งกระด้างไม่ไม่สู้เล็บแล้วเนี่ยนะครับก็คือถือว่าเนื้อยางอ่ะมันตายแล้วหรือว่าเนื้อยางมันเสื่อมสภาพเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็คือถือว่าควรเปลี่ยนได้แล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน
อืม ครับ อืม
และทีนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาที่พบกันบ่อย
เมื่อกี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการจำง่ายๆนะครับ ก็คือ
อืม
ตายแข็ง
ครับ
เป็นนิ่ม
อาประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
<laughs> เผื่ออยากจะไปจำกันง่ายๆนะ แล้วเอามือจิกดูโอ้โห เป็นรอยเฮ้ยมันนิ่มว่ะ นั่นแหละแสดงว่ายางยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานต่อได้เนาะอย่างนี้นี่ตายละ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
บ๊ายบาย
<chuckles> ประมาณนั้นครับพี่
และเราก็ได้รู้วิธีเรื่องของการเช็คสภาพยางเบื้องต้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ายังไง แต่ถ้าจริงๆเนี่ยอยากจะรู้ให้ลึกก็มาถามผู้เชี่ยวชาญที่ร้านได้นะครับ
ได้ครับพี่ ยินดีให้คำปรึกษาครับ
ทาง ทางร้านจะให้คำตอบคุณได้ดีมากขึ้นและลึกขึ้นครับ
ครับผมครับ
โอเคต่อมานะ เป็นในเรื่องของเราเจอสภาพยางมันแบบเสื่อมไปละทีเนี้ยสิ่งที่เขาจะดูแลรักษายางอ่ะให้มันอยู่กับเราได้นานๆเนี่ยทำยังไงได้บ้าง
ครับ อ๋อ ได้ครับก็เบื้องต้นเรื่องของวิธีการดูแลรักษายางเนี่ยมันก็จะไม่ได้ยากมากเลย
อืม
มีแค่อย่างเดียวเลยหมั่นเช็กลมยางแค่นั้นเองครับ
เช็คลมยางให้อยู่พอดีใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับให้อ่าถูกต้องตามมาตรฐานของตัวรถแล้วก็ถูกต้องตาการตามการใช้ใช้งานของแต่ละบุคคลด้วย
อืม แต่ทีนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องลมยางเรามาต่อกันเรื่องนี้ดีกว่าว่าและการเติมลมยาง
ครับ
เติมแบบไหนที่มันเหมาะสมแต่ละรถแต่ละคนมันก็จะมีการเติมลมยางในปริมาณที่ต่างกันเนาะ
ได้ครับ ครับผม
ทีนี้บางคนอาจจะไม่รู้ว่าดูการเติมยางปริมาณเท่าไหร่เนี่ยดูตรงไหนปกติเราดูตรงไหนได้บ้าง
ครับ ง่ายๆเลยครับเอ่อตามคู่มือรถเขาจะมีบอกอยู่ว่าลมยางมาตรฐานที่ติดมากับตัวรถเนี่ย
อ่า อืม
รุ่นนั้นเขาใช้เท่าไร
อืม
นะครับควรเติมแบบไหน
อืม
อะไรยังไงนะครับอย่างอ่ารถของพี่เนี่ยจะเป็น คลาส ร้อยห้าสิบ ซีซี
อืม
นะครับ มาตรฐานก็จะใกล้เคียงกันเลย ก็จะอยู่ที่ อ่า ลมยางหน้าอยู่ที่ ยี่สิบเก้า หลัง สามสิบสอง
อืม
นะครับ อันนี้จะเป็นลมยางมาตรฐานที่นิยมใช้กัน ส่วนเรื่องของการปรับเปลี่ยนลมยาง เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามการใช้งาน ถ้าเกิดเรามีเรื่องของบรรทุกอ่า
อืม คนซ้อน
บรรทุกน้ำหนักมากขึ้น
อ่า
เราก็สามารถเพิ่มลมยางให้แข็งขึ้นได้นะครับ ก็สักประมาณ สองถึงสาม ปอนด์นะครับ แต่ถ้ามากเกินไปมันอาจจะทำให้การยึดเกาะของตัวยางเนี่ยน้อยลงด้วยเพราะว่ายางยิ่งเติมลมเยอะ
อืม
ยางมันก็จะยิ่งแข็ง
อืม
นะครับพอยางแข็งมันก็เรื่องของการยึดเกาะก็จะน้อยลงนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราขับขี่คนเดียวนะครับ ใช้ลมยางมาตรฐานแล้วยัง ยังรู้สึกว่ายางมันยังมี อ่า ความรู้สึกที่กระด้าง ไม่ค่อยยึดเกาะถนนได้ดีเนี่ย
อืม
เราก็สามารถปล่อยลมยางอ่อนลงมาได้เล็กน้อยนะครับ แต่ก็อย่าอ่อนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดลมยางเนี่ย <coughs> เกิดอ่อนเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้ตัวยางเนี่ยถูกกดทับ ทำให้โครงสร้างภายในเนี่ยเสียหายได้ ทีนี้มันก็จะเป็นต้นตอของการเกิดปัญหา
อืม
จะตามมาด้วยหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างนี้
นั่นแหละครับพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะจริงๆเราจะมีหัวข้อถัดไปอีกที่คุณจะต้องรู้แต่ อยากจะสรุปเรื่องของการเติมลมยางเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับก็คือนอกจากที่จะดูจากคู่มือได้แล้วรถบางคันก็จะมีสติกเกอร์แปะไว้ข้างล้อหลังเลยเนาะ
ใช่ครับ
สามารถเช็คตรงนั้นได้เวลาไปถึงปั๊มแล้วก็แบบเฮ้ยลืมว่าเลขอะไรวะ
ใช่ครับ
ดูตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็จะบอกไว้เลยว่าขี่คนเดียวเติมแบบไหนขี่สองคนเติมแบบไหนบรรทุกของเติมแบบไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็ปรับได้ตามความเหมาะสมแต่ก็อย่ามากจนเกินไปหรือว่าน้อยจนเกินไปจนยางแบนไม่เหลือ
อย่างน้อยก็
อะไรนะครับ
ใช่ครับ
มันก็เป็นเรื่องของการดูแลรักษายางไปด้วยในตัวนี่ก็คือสิ่งที่จะต้องรู้เป็นลำดับที่สามนะครับ
ครับผม
ต่อมามาต่อกันเมื่อกี้เลยเรื่องของการปัญหาที่เจอในเรื่องของยางนะครับไม่ว่าจะเป็นแตกลายงาหรืออะไรเงี้ยมันมีอะไรบ้าง
ครับ อา ครับผม ก็ตัวยางที่ เอ่อ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาเปลี่ยนที่ร้านแล้วเราพบเจอปัญหาค่อนข้างบ่อยเนี่ย ก็จะมีด้วยกันหลายปัจจัยนะครับ
อืม
ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น อะ ยางบวม ยางแตกลายงา
อืม
ยางเกิดแผลฉีกขาดนะครับ
อืม
อ่า ยางสึกหรอไม่เท่ากันนะครับ อะไรประมาณนี้
อืม
นะครับ เราก็จะมาแบ่งดูกันว่า ไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรนะครับ อ่า เราสามารถแก้ไขยังไงได้บ้างนะครับ
อืม
ก็เรามาเริ่มจากที่ปัญหายางบวมก่อนนะครับ ยางบวมเนี่ยมันมีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดบวมได้นะครับ อ่า มันเริ่มจากที่ว่ายางบวมเนี่ยเราใช้ลมยางผิดประเภท
อืม
กับตัวยาง อย่างสมมุติถ้าลูกค้าเขาใช้ยางเป็นประเภทสปอร์ตนะครับ แล้วแบบว่าเป็นสาย circuit มาขับบนถนนเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะชอบแบบปรับเปลี่ยนลมให้อ่อนอยู่แล้ว
อืม อืม
ก็คือไม่ใช้ลม street ใช้ลม racing ไปเลย
อืม
ก็คือลมยางเนี่ยจะอ่อนกว่ามาตรฐานค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วทีนี้น่ะเราขับบนท้องถนนเราเจอบนถนนที่ไม่คาดที่จะเจออะไร อย่างเช่น
อ่าสิ่งไม่คาดฝันเจอหินเจอหลุมโอ้โห
ใช่ <chuckles> ใช่ครับ แล้วทีเนี้ยพอเวลาเราตกหลุมกระแทกเกินลงไปเนี่ย ตัวยางอะมันจะเกิดแรงสั่นสะเทือนหรือเหมือนแบบโดนชกเข้าเวลาเราโดนชกอะครับ
อืม
นักมวยโดนชกมันก็จะแบบว่าห่อห่อเลือดอ่าบวมแล้วยางก็เหมือนกันนะครับมันพอโดนอะไรแทกกระแทกเข้าไปแรงๆเนี่ยโครงสร้างภายในอะมันจะฉีกขาดและทีเนี้ยมันเหมือนแบบว่าด้วยสภาพอากาศบนถนนเนี่ยมันร้อนและตัวยางอะยิ่งเสียดสีมันก็จะยิ่งร้อนยิ่งขึ้นนะครับมันก็เหมือนทำให้ตัวยางเนี่ยมันบวมพองเพราะว่าด้วยอุณหภูมิที่ร้อนด้วยโครงสร้างภายในฉีกขาดด้วยนะครับระบบพวกสูญญากาศอะไรเงี้ยมันก็จะเข้าไปด้านในมันเลยทำให้ตัวยางเนี่ยบวมโป่งพองขึ้นมานั่นเองนะครับ
บวมปูดเลยเออ <chuckles> อืม อืม อื ม อืม
มันเลยเป็นปัญหาที่เจอกันบ่อยนะครับแล้วทีเนี้ยพอเจอมันปุ๊บลูกค้าก็จะเริ่มไม่มั่นใจในแบรนด์ยางของแบรนด์นั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรก็แล้วแต่มันสามารถเกิดได้นะครับ
จาก user error
ใช่ใช่ครับ
นะครับ เรื่องของการเติมลมยางนี่เอง
ใช่คือมันมันมันเป็นปัญหาที่เกิดจาก user มากกว่า
อืม
เราอย่าไปดูเรื่องของแบรนด์ดีกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการก็คือพอเขาเจอปัญหาตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะอ่าตกใจแล้วเริ่มคิดไปก่อนแล้วว่าอะแบรนด์นี้ยางแบรนด์นี้ไม่ดีอะไรอย่างงี้
อืม
แต่ก็เราก็จะอธิบายด้วยเหตุผลให้ฟังว่าอะสาเหตุนี้เป็นเพราะอะไรอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วเราก็มาต่อเรื่องของเอ่อยางที่มันแตกลายงา ยางที่แตกลายงาเนี่ยถ้าเป็นยางที่แตกลายลาเอ่อเป็นยางที่แตกลายงาแบบริ้วๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยอ่าถ้าอย่าง
อืม อันนี้มีไหมเอ่ย
ถ้าอย่างตัวนี้ตัวนี้จะมีครับอ่า
อ่า โชว์กล้องทางนี้หน่อยครับ
ตามตามร่องยางเนี่ยถ้าสังเกตซูมชัดๆเนี่ยมันจะ
อึ๊บ อันไหนอ่ะ
อ่ามันจะมีอยู่ตามร่องนี้เลยเนี่ยครับเนี่ยครับใช่
อ่า นี่นี่นี่อ่ะ แบบนี้นะครับ
เนี่ยครับ อันเนี้ยถือว่าปกติเราไม่ต้องไปกังวลเนี่ยครับมันจะเกิดขึ้นได้ตรงร่องยางในนี้แล้วก็ตรงแก้มยางด้านข้าง
อืม อืม
ซึ่งเป็นเรื่องปกติใช่ครับคือส่วนใหญ่ลูกค้าที่เขาไม่ไม่ไม่รู้อะครับเขาก็จะเป็นกังวลว่าเฮ้ยยางมันแตกลายงาแล้วมันมีผลกระทบอะไรไหม
อ่าแกมยาง อืม
บอกได้เลยว่าไม่มีผลกระทบครับถ้ามันไม่ได้แบบว่าแตกจนฉีกนะครับถ้าอ่ายางที่มันแตกลายงาอย่างเงี้ยมันเกิดจากยางเนี่ยเกิดการยืดหดตลอดนะครับอ่ายางมันจะ
อืม เวลาเราใช้งานมันก็จะฟึบฟึบไปนะ
ใช่ครับ มันจะปรับเปลี่ยนตามอุณหภูมิอากาศ
อืม
คือเวลาเราใช้งานยางเสียดสีปุ๊บยางร้อนยางมันก็จะยืดหยุ่นพอเรามาจอดปุ๊บยางก็จะแข็งตัวตามอากาศใช่ครับ
เย็น อืม
มันยืดหดอยู่ตลอดตตลอดการใช้งานมันก็เลยแบบมีรอยแตกลายงาขึ้นเล็กน้อยให้เราเห็นได้นะครับแต่ถ้าเป็นในกรณีที่แบบว่าแตกจนฉีกยางเกิดฉีกเห็นแผลข้างในเนี่ยเห็นโครงสร้างภายในอันเนี้ยจะมีปัญหาแล้ว
อืม โอ้ เหมือนคนเป็นแผล
เราต้อง ใช่ครับมันเกิดแผลฉีกขาดเราเห็นเนื้อในอย่างเงี้ย
<chuckles> เออ
เราก็ต้องรีบเปลี่ยนโดยด่วนนะครับเพราะว่า
ไปหาหมอครับ <laughs>
ใช่ครับ ก็คือถ้าเป็นยางก็ควรมาเปลี่ยนนะครับก็คือ
ครับผม
เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานด้วย
อืม
นะครับผมแล้วก็
ทีนี้ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเรื่องอื่น
อ่า ครับ
คิดว่าบางคนแบบ เฮ้ย กลัวยางมันแตกลายงา เราไปพ่นอะไรนะ เขาจะมีแบบพวกอะไรอะเออ
แว็ก
แว็กเคลือบ
เคลือบอ่า
ซึ่งทำให้ <chuckles> อันตรายขึ้นใช่ไหมครับล้อ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ล้อนี่คือลื่นหัวแตกกันเลยทีเดียวหนึ่งคือบางคนอาจจะคิดว่า
ใช่ครับ
เฮ้ย พ่นแล้วมันสวย
ครับ
หรือแบบมันน่าจะรักษายางให้ดีขึ้น
ใช่
ถามผู้เชี่ยวชาญครับว่า การทำลงแว็กเนี่ย
ครับ
มันช่วยรักษายางหรือหรือเปล่า
อา อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิธีการรักษาแล้วนะครับ
อ่า สิ่งที่ต้องรู้
ตัวยาง อ่า
วิธีรักษายาง
อันนี้ก็คือเปลี่ยนหัวข้อแล้วเป็นวิธีการรักษายางแล้ว
อ่า
ก็คือวิธีดูแลรักษายางก็ง่าย ๆ ครับ ก็คือเราอย่าเอาไป อย่าไปเอาสิ่งแปลกปลอม อย่างเช่นพวกสารเคมีอะไรต่าง
อืม
ๆ ก็แล้วแต่อะครับ
อืม
ที่เขา อ่า โฆษณาว่า เฮ้ย มันดี
อืม
พวกแว็กซ์อะไรพวกเนี้ยหรือไป
อ่าทาแล้วดำเลย
ใช่ ทาดำ อะไรอย่างเงี้ย เอาจริง ๆ ถ้าเป็นทางร้านเราจะไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่าด้วยการใช้งานมันเสี่ยงอันตราย
อืม
เพราะว่าเขาทาแก้มยาง เวลาเราไปล้างรถ เขาจะทาตรงแก้มยางให้อย่างเดียว
โอ้โห ลื่น
ใช่ ตรงเนี้ยเราจะดู อ่า มันจะดูสวยก็จริงใช่
อ่า
แต่ทีเนี้ยด้วยสารเคมีอะ
มันอาจจะกัดใช่ไหมอืม
มันไปกัดเนื้อยางใช่ กัดสารเคลือบยางที่เขามีอยู่แล้วอะ
อืม
มันทำให้ยางเนี่ยเกิดแตกลายงา
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ยางเนี่ยแตกลายงา
ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่ายางที่เขาเดิมๆมาแล้วเขามีสารเคลือบยางมาให้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เขาจะมีสารเคลือบเฉพาะของโรงงานอยู่แล้ว
แต่ ตรงหน้ายางเราใช้งานไปมันก็อาจจะแบบเออหลุดไปบ้างแต่ว่าพวกขอบอะที่ไม่ได้เราไม่ได้สายเทอะไรอยู่แล้วมันก็ยังมีอยู่
มันก็หายไปอยู่แล้วใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
แต่ถ้าเราเอาเคมีไปใส่มันปั๊บเนี่ยมันอาจจะลอกมาได้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ ก็คือวิธีดูแลรักษาแบบว่าถ้าอยากให้มันดูดำดูสวยขึ้นง่าย ๆ เลยครับ เราเอาน้ำผสมสบู่อะครับ หรือไม่ก็โฟมล้างรถอะครับที่เราล้าง
อืม
เราก็เช็ดทำความสะอาดปกติ พอเวลามันแห้งมันก็จะดูกลับมาสวยเหมือนเดิมแล้ว
ดำอ่า ฝุ่นก็หลุดไป หลักๆที่มันไม่ดำเพราะมันฝุ่นเกาะนั่นเอง
ใช่ ใช่ มันมีฝุ่นเยอะ ใช่ครับ
นะครับ มีอีกหนึ่งปัญหานะครับที่เราควรเตรียมวิธีการแก้ ผมว่าสายเดินทางหรือว่าขับขี่ในเมืองต้องเจอก็คือยางแตก หรือไม่ก็โดนตะปูทิ่มเป็นรูอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
เออเราจะจัดการเตรียมการยังไงได้บ้าง
ก็เบื้องต้นถ้าเราเจอปัญหาอย่างงั้นครับ เราต้องดูลักษณะแผลก่อน
อืม
นะครับ ก็การปะยางเนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมด เอ่อ สามสี่ ประเภทนะครับ แต่ที่นิยมใช้กันมากที่สุดก็คือจะมีด้วยกัน สอง ประเภทหลัก ๆ ก็คือการสตีมกับการแทงหนอนนะครับ เราต้องมาดูที่ลักษณะแผลก่อนว่าใช้แบบไหนได้บ้าง ถ้าอย่าง
อืม
อ่า เป็นแผลที่เป็นตะปูตำ หรือแผลอะไรก็ได้ที่โดนเหล็กแทงแล้วมันเป็นรูกลม ๆ อะครับ อันเนี้ยเราสามารถใช้การปะแบบแทงหนอนได้เลยนะครับ มันก็จะช่วยเรื่องของการประหยัดงบประหยัดเวลาไปได้หลาย
อืม
หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ แต่ถ้าการปะสตีมเนี่ยมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่ามันมีความทนทานมากกว่านะครับ ทนทานในที่นี้ก็คือมันจะไม่เสี่ยงต่อการซึมอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิด อ่า การปะแทงหนอนเนี่ย ถ้าเราปะไม่ดีหรือปะผิดรูปแบบเนี่ย มันอาจจะเสี่ยงทำให้ลมกลับมาซึมออกได้นะครับ มันก็จะทำให้ยางเนี่ยแบนอีกรอบหนึ่งนั่นเอง
อืม
ส่วนการปะยางสตีมเนี่ยมันข้อดีก็คือความทนทานสูงนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันจะเสียเวลานิดหนึ่ง เพราะว่า การปะ steam มันต้องไปให้ร้านเขาทำเท่านั้น ใช่ครับพี่ การปะ steam คือเป็นการ อ่า เอายางแผ่นยางเนี่ยประคบร้อนกดทับเข้าไปด้านในใช่ครับ
ข้างใน
ซึ่งการปะ steam เนี่ยเหมาะกับแผลแบบไหน อ่า เหมาะกับแผลที่เป็นรอยบากฉีกหรือโดนใช่ครับใบมีดคัตเตอร์กรีดอะไรเข้าไปอย่างงี้
มีดคัตเตอร์กรีด อาจจะมีคนหมั่นไส้นะครับมากรีดยางคุณอันนั้นก็ต้องไป
ใช่ <chuckles> ครับพี่
steam
ครับ แผลนั้นก็ steam ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นแผลรูก็ steam ได้เหมือนกัน อยู่ที่ลูกค้าที่จะสะดวกแบบไหนนะครับ ข้อแตกต่างก็คือเรื่องของราคา
<laughs> อืม
นะครับ แต่ละร้านเขาก็จะคิดไม่เหมือนกันนะครับ การปะแทงหนอนก็จะถูกที่สุด แต่การปะ
อืม
steam ก็อาจจะแพง ก็คือประมาณหลักร้อยเลย
อืม
ประมาณ ร้อยสองร้อย แล้วแต่ร้านที่เขาจะทำด้วย อะไรประมาณนี้ครับ
ซึ่ง steam ก็มียากเป็นอีกเย็นร้อนอะไรอย่างนี้อีกเนาะ
ใช่ครับก็จะมีแยกไปอีก ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านที่เขาจะรับทำด้วยครับ ประมาณนี้
ซึ่ง จากประสบการณ์ของส่วนตัวนะครับทำมาทั้งสองแบบแล้วแต่วิธีที่เหมาะกับเวลาเราไปออกทริปแล้ว เจอเหตุฉุกเฉินเนี่ยก็คือการแทงหนอนแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันต้องเป็นลักษณะเนี่ยที่แบบเป็นรูโดนถูกทิ่มเข้าไปเนาะ
ประมาณนั้นครับ
อันนั้นถึงเราถึงจะแก้ไขเบื้องต้นได้นะครับตอนออกทริปแต่ถ้าใครอยากรู้ว่าการแทงหนอนทำยังไงเดี๋ยวจะมีคลิปของสกลนครนะครับ <laughs> ผมไปยางแตกระหว่างการขี่เดินทางท่องเที่ยวนะโดนโดนตะปูโดนเหล็กแหลมเนี่ยทิ่มเข้าไปรูเลยแล้วก็ได้ น้องมาช่วยนะครับน้องก้องช่วยทำแทงหนอนให้ครับแทงหนอนแทงยังไงรอดูคลิปนั้นได้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะส่วนเรื่องของการ steam จากประสบการณ์ก็เคยเอาไปทำก็นั่นแหละครับอย่างที่เจบอกเลยก็คือเรื่องของเวลาแล้วก็ต้องเอาไปให้เขา จัดการให้นะครับที่ร้านเพราะมันต้องใช้เครื่องมือเฉพาะทางไม่สามารถทำเองได้ง่ายๆ แล้วก็รวมไปถึงบางคนเนี่ยที่ไปทำ steam เพราะว่าอาจจะไม่มั่นใจว่าการแทงหนอนเนี่ยมันมันจะอยู่ได้นานหรือเปล่าเพราะตอนนั้นผมก็ซ่อมด้วยการแทงหนอนมาก่อนแล้วแบบเอ๊ะอยากให้มันอยู่ได้นานๆก็เลยเอาไป steam นะครับ อันนี้แต่จริงๆถามว่าแทงหนอนเฉยๆอยู่ไหมจริงๆก็ขี่อยู่ได้เรื่อยๆนะแค่ถ้าไม่มั่นใจก็ไป steam ครับต่อมาครับเรื่องที่เราควรรู้อีกหนึ่งเรื่องนะผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของขนาดยางไซส์ยางประเภทประเภทยางแต่ว่าเรื่องประเภทยางเรามีมาเพิ่มเติมอีกคลิปหนึ่งนะครับยังไงลองติดตามดู
ได้
ทีนี้ผมว่าหลายคนคงสงสัยว่าเฮ้ยไอตัวเลขที่มันอยู่บนยางเนี่ยมันหมายความว่ายังไงมันอ่านอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าการอ่านยางเป็นยังไงเพราะถ้าเราไม่รู้เรื่องของวิธีการอ่านหน้ายางนะครับเวลาเราจะไปเปลี่ยนยางหรือว่าเจอปัญหากับยางเนี่ยมันก็จะยากดังนั้นเป็นสิ่งที่เราควรรู้ไว้อีกหนึ่งเรื่องครับ อ่ะ
ได้ครับ โอเค
มาดูกัน
ก็วิธีดู ดูว่าตัวเลขที่เขาบอกเนี่ยหมายถึงอะไรยังไงเนี่ย ก็ง่ายๆครับ
อืม
เบื้องต้นบนยางเนี่ยเราจะมีประกอบไปด้วย อ่า ขนาดของตัวยางและขอบล้อ
อย่างนี้นะครับ
นะครับ
ที่เป็นทับอ่า
อ่า แล้วก็จะมีในเรื่องของวันผลิตนะครับ ก็คือสัปดาห์กับปีผลิตใช่ครับผม
ปีอะไรอย่างงี้เนาะ
แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ เราดูเบื้องต้นให้มีความรู้ก็คืออย่างเช่นอ่ะ อันนี้ขนาดยางนะครับ เขาจะแบ่งกันด้วยกันทั้งหมด สาม ส่วนก็คือตรงนี้ สาม เลขเลขข้างหน้าตรงนี้นะครับเขา
จะเป็นหลักร้อยนะครับ
อ่าเป็นหลักร้อยหรือหลักสิบเนี่ยเขาจะเป็นเลขที่บอกขนาดความกว้างของหน้ายางตัวนี้
อ่าหลักสิบ
ใช่ครับว่ากว้างเท่าไหร่
ชึบ จากนี่มาถึงนี่นะครับอันนี้ร้อยยี่สิบ
ใช่ครับ ใช่ครับ ขนาดนี้เขาเรียกว่า
อ่า
หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คืออ่าหน้ากว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ตรง slash ตรงนี้นะครับ
ทับ
เป็นเลขหลักสิบตรงนี้เขาจะบอกเอ่อความสูงของตัวยางนะครับ
อ่า
ว่าสูงเท่าไหร่
กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้ฮะ
อ่าก็คือพูดง่ายก็คือแก้มยางตรงนี้ที่เขาเรียกกันนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อตัวยางนั่นเองใช่ครับผม
ร้อยยี่สิบ อ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของไอตัวความกว้างของหน้ายาง
อ่าความกว้างใช่แต่ยางแต่ละไซส์เขาก็จะมีความสูงที่ไม่เท่ากันอยู่แล้ว
อืม
นะครับ แต่ก็คืออันนี้เราดูว่ามันหมายถึงอะไรนะครับอ่ะถ้าอย่างนี้ก็คืออ่าเนี้ยถ้าช่องเนี้ยคือเป็นเลขที่บอกถึงความสูงตัวยาง
อ่าก็คือความสูงยางเนาะ
เลขสุดท้ายนะครับ หลักสุดท้ายตรงนี้เขาจะบอกถึงขอบล้อว่าเป็นขอบเท่าไหร่ อ่า
นี่เนาะ
ใช่ครับเนี่ยครับรอบวงเนี้ยขอบเท่าไหร่
อ่าปึ๊บ
ถ้าอย่างเนี้ยก็คือขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็อ่าเราจะดูได้ไงว่ายางตัวนี้ผลิตปีอะไรสัปดาห์ที่เท่าไหร่ จะเหมือนยางรถยนต์เลยเลขสี่
อืม
ตัวนะครับสำหรับยางมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกันอ่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นเลข สี่ ตัวนี้ก็คือ สอง ตัวหน้าจะเป็นสัปดาห์ สอง ตัวหลังจะเป็นปียางนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ
อืม
แล้วก็
อ่าอย่างตัวนี้ก็คือ ศูนย์เจ็ดสองศูนย์
ใช่ครับ จะเป็นสัปดาห์ที่ เจ็ด ปี สองพันยี่สิบใช่ครับผม
สองพันยี่สิบ ก็อย่างที่เห็นนะเราได้เห็นเรื่องของโค้ดบนตัวยางไปแล้วประมาณนึงหรือว่าตัวเลขตัวชื่ออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับผม
แต่มันบางทีมันจะมีเพิ่มอีกอย่างเนาะก็คือเรื่องของ บางครั้งมันเป็นอ่ะขีดสิบเจ็ดเนี่ยมันก็จะเป็น
อืม
ยางชนิดไหนเอ่ยมันมีเรื่องของประเภทยางที่เป็นผ้าใบกับยางเรเดียนใช่ไหมอันนี้เราดูยังไงอ่า
อ๋อโอเค อ๋อใช่ครับใช่ อ่ะ ก็เดี๋ยวเอาตัวอย่างมาให้ดูทั้งสองตัวเลยว่าดูจะแตกต่างกันยังไง
อ่าครับ
อ่ะถ้าอย่าง อันนี้ก็จะเป็นประเภทของยางเรเดียนนะครับ
อืม
ยางเรเดียนเราดูยังไงนะครับ นี่เลยสังเกตตรงนี้เลย
จะมีตัว R
เป็นตัวอักษร
นะครับอืม
นะครับ ตัว แซด อาร์ ก็คือเป็นประเภทยางที่โครงสร้างเป็นใยเหล็กนะครับ แต่ถ้าเป็นของ Biax เนี่ยเขาจะเป็น
อ่า
ตัวอักษรที่เป็นเลขขีดนะครับ เนี่ยคือจะสื่อถึงว่ายางตัวนี้เป็นโครงสร้าง Biax นะครับแต่ยางแต่ละประเภทเขาก็จะใช้ตัวอักษรไม่เหมือนกัน
อืม
ยาง Biax บางไซส์เขาก็อาจจะใช้เป็นตัวอักษรตัว B นะครับ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ที่เขานิยมใช้กันเขาจะเป็นสองแบบนี้ก็คือเป็นตัวขีดแล้วก็เป็นตัว แซด อาร์ ที่เขาใช้
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นตัวอักษรง่ายๆที่เราจะได้รู้ว่าอ่ะยางประเภทนี้เป็น Biax นะยางประเภทนี้เป็น Radial นะครับประมาณนี้
อ่า บางทีอาจจะเป็นตัว B ใช่ไหม bias อันนี้
ใช่ครับ
R ก็ radial แต่ทีนี้
ใช่ครับ
ก็คือมันก็จะมีแยกความเร็ว speed อีกใช่ไหมของยางว่ายางตัวนี้รองรับความเร็วที่เท่าไหร่
ครับผมใช่ครับ ใช่ครับใช่
อ่าอันนี้เขาดูกันยังไง
อ่าในตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดที่เจาะลึกลงไปอีกนะครับเราก็จะมาดูที่ว่าอ่าเขาจะมีคำว่า load index อยู่ในตัวยางนะครับผมถ้าอย่างของยาง Radial ประเภทยาง Bigbike เขาก็จะมีคำตรงนี้อยู่ว่า max load เท่าไหร่นะครับเขาก็จะตามก็ถ้าอย่างตัวนี้เนี่ยจะโหลดได้ไม่เกินประมาณสามร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลกรัมนะครับใช้ความเร็วได้ไม่เกินประมาณอ่าสองร้อยเก้าสิบกิโลเมตรประมาณนั้นนะครับผมถ้าอย่างยาง
อืม อืม
Biax ก็จะมีบอกอีกแบบหนึ่งก็จะใช้ได้ประมาณโหลดไม่เกินสองร้อยโลนะครับก็แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ยี่ห้อด้วยนะครับประมาณนี้ครับ
ก็ถือว่าถ้าแบบสองร้อยยี่สิบก็สายซิ่งกันแล้วนะครับทีนี้แต่ว่ายางสำหรับรถไซส์เล็กมันก็คือเราอ่ะจริงๆถ้าขับพูดถึงเรื่องของความเหมาะสมนะครับยางถ้าใช้กับรถซีซีน้อยๆก็ไม่จำเป็นต้องเป็น
ใช่ครับพี่
radial ก็ได้เนาะมาใช้เป็นแบบผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยแบกก็ได้
ใช่ ครับ ใช่ครับ ครับ
ครับแล้วก็
มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของบุคคลด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้อ่าผลิตภัณฑ์ตัวยางมอเตอร์ไซค์อ่ะเขาก็มีให้เล่นเยอะมาก
อ่า อืม
อย่างอ่ารถของพี่เนี่ย
อืม
ซีบี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เนี่ย
อืม
ยางติดรถมาเป็นยางเกรด Radial นะครับก็ถือว่าเป็นยางที่ให้คุณภาพที่ดีเลยนะครับแต่ถามว่าเราจะเปลี่ยนไปใส่
อ่า อืม
Biax ได้ไหมได้เหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะว่าด้วยรถ Middle Class มันไม่ได้มีน้ำหนักที่เยอะแล้วก็ไม่เอ่อ
ความเร็วก็ไม่ได้สูงอืม
ความเร็วไม่ได้สูงมากเท่าไหร่แล้วก็ถ้าเปลี่ยนมาใช้ Biax มันก็ข้อดีก็คือ save งบลงไปได้เยอะด้วยนะครับ
save งบเรารู้สึกว่าจริงๆโครงสร้างนี่มันก็จะแข็งแรงกว่าไหมพูดถึงในเรื่องของโครงสร้างเวลาถ้าจะเอาไปขี่ลุยอะนะ
ใช่ครับเอ่อ ใช่ครับ ใช่ครับเรื่องของเอ่อมันแตกต่างกันระหว่างที่ยาง Biax เนี่ยจะรองรับน้ำหนักได้ดีกว่ายาง Radial
<laughs> อืม
แต่ยาง Radial จะทำความเร็วได้ดีกว่ายาง Biax
อ่าแล้วเราก็ได้รับความรู้ดีๆไปเยอะแยะมากมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของยางที่คนขี่มอเตอร์ไซค์ต้องรู้วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ เจ ยี่สิบเก้า Thai นะครับแล้วก็รวมไปถึงสถานที่แห่งนี้สำหรับคลิปนี้ทั้งผมและเจก็ต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจรวมไปถึงกด
ยินดีครับพี่
Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆในคลิปถัดไปนะครับเรามีคลิปหน้าแน่นอนยังไงติดตามได้เลยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ